เล่อนอ,น,น,นอนอนนกองนี่ใหม่ๆสดๆไมครับเพิ่งมาจัดรถนนะดสดๆร้อนๆเลยดูสินนสอนร้นนอนตรงไหนร้นอนตรงนี้เลย มีอีกหนึ่งกลอมให้ชื่อมไม่แหงไม่ให้แหงมีกลอ่องน้ำแว่นตาพ่อหรือเปล่า <c oughs> <c oughs> ดีใจอะไรดีใจอะไรก็พอเแต่ <c oughs> ส่งดีเลย ไม่ใช่นะกาหน้ากากเล็บแนนม่บอกว่าพ่อสั่งอันนั้นมาไงเอาก็วันนั้นไม่สแต่เด็กนะปิดไป